ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีไปยัง FC ทุกท่านนะครับที่เขามาติดตามในช่องปอนรถไถนะครับผม กะมื้อนี้กะต่อเนื่องจากคลิปเก่านะครับคลิปที่เสียเบียร์ไทยให้นะครับผม เป็นหน้างาน แต่งให้หน้านะครับคือไม้ปลาเก่านะครับคือหน้าเหือครับผมภาษาอีสานบ้านเฮา เป็นหน้าเหือสมัยตะกี้นะครับผู้เฒ่าเพิ่นเอาบักโจกป่านไว้ กะเพิ่นได้จ้างมาเคลียร์กกไม้หน่อยออกนะครับแล้วก็เฮ็ดเป็นให้หน้านะครับผมแต่ก่อนเป็นโน่นนะพี่น้องอย่างนี้ ก็คือขาดินเติบหนึงอยู่ครับแต่ว่าก็บ่ได้ใช้เวลาโดนมาได้ครับมันนานให้บ่ใหญ่เนาะ ให้อยู่ประมาณ3งานครับถึง เกือบไร่นี่แหละครับ เหมาเพิ่นที่4,500 บาทนะครับผม กะขับโดยหนุ่มเบดแดงครับเพิ่นเฮาก็มาเมื่อกี้นี่นะครับผมพอดีมื้อนี้เพิ่นบ่ได้ออกงานนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นฮ้อนครับผม บ่เลยบ่ทันไปเฮ็ดครับมันไงหลายว่าซั่นครับ คือแถวนี้ฝนก็บ่ตกจักเทื่อนะพี่น้องแถวบ้านผมก็ได้ มีแต่ทำทาคือสิตกแต่บ่ตกครับ ประเทศอุบลอำเภอเมืองอำเภอเรานะครับ หาฝนสิบ่มีเลยครับปีนี้เดือนเมษา กะก่อนหน้านี้เสียเบียร์ทางไห้มันสิเป็นป่าใหม่หน่อยนะครับ มีกอโจดมีต้นสาดนะครับก็บ่หนาหรอกครับมันเป็นห่างๆ เพิ่นได้ซื้อเอานะครับพี่น้องต่อจากหน้าเพิ่น ซื้อเอาแล้วในราคา50,000ครับเนื้อที่ประมาณ ไร่กว่าๆเกือบ2 ไร่ครับ เนื้อที่คือรวมนะครับบ่ได้มันบ่มีแต่หมองให้หน้านะครับข้างล่างกับแม่นนะครับผม ไอ้ผ้ายางมันครับผม ตอนนี้นุ่มเวแดงเขาอัดขั้นแท้ฟังดีนะครับกะเหลือแต่เก็บงานแล้วก็แล้วนะครับ ใส่เวลาอยู่ที่เริ่มประมาณ4-5 โมงเช้าครับตอนนี้ กะบ่าย 3นะครับก็น่าจะแล้ว น่าจะแล้วบ่เกินบ่าย 3ถึง4 โมงแรงนะครับผมกะเหมา4,500ครับ กะเขียวรถเติบนะครับ งานเหมา ครับขั้นแท้มันป่านตะป่านตามขั้นเก่านะครับผมตรงบ่ตรงกะ มันก็ตามขั้นเก่าแหละครับ งอก็งอตามขั้นเก่า กับพอดีเพิ่นมากอะ พอได้ขับซอยน้ำนะพี่น้องห่อนกับพอได้เศร้ามีแห้งน้ำเนี่ยเพิ่นมาเรียนน้ำเพิ่นก็จะขับมาละครับ ครับกับบ่ว่ากันครับก็อยู่น้ำกันเรียนน้ำกัน กับให้เสื้อใส่ดอกพี่น้องเท่าร้อยสองร้อยเท่าก็ซื้อเบียร์ซื้อเหล้าสู้กินครับ ตามธรรมเนียม หมู่พวกทีมงาน กะ FC ถามเข้ามาว่าอยากลองจังสันจังสี่นะครับลองก็ลองได้ครับถ้าผมอยู่หน้างานน้ำกันจังสี่ ก็เสลองครับอยู่ครับเพิ่นมาหามาเด็ดน้ำ แต่ว่าให้ปล่อยผมก็บ่ปล่อยนะครับ ก็ต้องเมืองน้ำตลอดครับมันยานมันเสียงานเจ้าของนะพี่น้อง ก็เขาเจ้าเคยจ้างไผเขาเจ้าก็อยากให้ผู้นั้นเฮ็ดนะครับผม ก็บ่ได้เฮ็ดดีเฮ็ดหยังหรอกครับแต่ว่ามันเป็นธรรมเนียมอยู่แล้วครับถ้าเคยให้ไผเฮ็ด เจ้าของนาเพิ่นก็อยากให้ผู้นั้นเฮ็ดนะครับ บ่อยากให้เปลี่ยนมือนะครับ แต่ว่าคืออย่างไอ้หนุ่มเบแดงที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็ ผมก็เมืองนำนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดดีของเพิ่นนะครับเพิ่นก็ขับมาโดนด้วยกัน แต่บางที่เจ้าของนาอาจจะบ่ถูกใจผมก็ต้องนำเก็บหลังจากเพิ่นแล้วนะครับ ถ้าถูกใจก็เอาเลยครับผม แต่ว่าก็บ่น่าจะมีปัญหาครับคนขับรถบ่โดน ก็ฝีมือของเพิ่นอยู่ครับ บ่ค่อยมีปัญหาที่หลังหรอกครับแล้วก็งามครับ เหมือนเดิมมาแต่พื้นหน้าเสมอกัน ตีเอาเลยครับงานเหมาเจ้าของหน้าให้ตีเอาเลย นี่ครับเฮียดิ่งกกไม้ว่านี่แหละครับออกก็โจทย์ นี่คือเนื้อที่ที่เพิ่นซื้อครับ ยาวไปหมดนะครับตามขั้นแดนนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นโน่นที่โค้งอยู่บางสีแต่ไรนะครับ เพื่อนม้อยผมขาดินลงรางนะพี่น้องเพราะว่าผืนทั้งไต่ไปมันเป็นหินนะบานนี้งบเพิ่นกับบ่หลายนะครับเพิ่นก็ว่า ให้เฮ็ดขั้นแท้ให้มันโค้งแบบนี้เลยครับ ที่แรกเพิ่นบอกให้ผมเฮ็ดเป็นหน้าสองไร่ครับเนื้อที่เกือบไร่หนึ่งนี่แหละ ผมเป็นผู้แนะนำเพิ่นนะครับเฮาก็ต้องแนะนำนะพี่น้องเฮาบ่ได้ว่าอยากเฮ็ดหลายนะครับ แต่ว่ามันเบิดสมัยหน้าดำนะพี่น้องเพิ่นก็สิว่านแล้วก็สิเกี่ยว ผมก็เลยบอกเพิ่นว่าเฮ็ดเป็นไร่เดียวไร่ใหญ่เลยครับเพิ่นย่านน้ำบ่โหงครับ ผมก็เลยว่าให้เอาลงเลิกๆมันก็โหงนะพี่น้องคือป่างกันแท้สูงๆให้มันหับน้ำไม่ดีนะครับ จะได้ก็โหงครับเพราะว่าแถวนี้มันเป็นแหล่งน้ำ นี่เป็นคลองน้ำนะพี่น้องนี่ มันจะไหลลงไปหาห้วยนะครับหมดครับห้วยเขาขุดใบดินขาวๆหมดครับ คู่ห้วยนะครับ จะจัดให้เพิ่นตามงบประมาณนะครับผม ตกลงในราคากันได้งานเหมากับบ่น่าจะมีปัญหาครับเฮ็ดหน่อยเฮ็ดหลาย เฮ็ดโดนเฮ็ดสาเฮ็ดไวบ่ผิดนะครับงานเหมา บ่คืองานสมงครับพี่น้องจอดคุยกันจอดถ่ายคลิปก็บ่ได้นะครับ ช่วงนี้คลิปก็บ่ค่อยได้ถ่ายนะพี่น้องมันร้อนหลายครับอากาศมันร้อนโทรศัพท์ก็บ่เป็นใจครับ แบตเบิดไวครับใส่ iPhone มาตอนนี้ก็ เครื่องก็ร้อนครับ แต่ว่าข้อดีของเพิ่นก็มักในรูปแล้วก็เสียงนะครับถือว่าชัดเจนแล้วก็นุ่มดีครับ ก็หาตัวเทียบก็ยากอยู่ครับผมว่าแต่ว่า Android คือพวกเสียเบียร์พวกเสียหงเพิ่นก็งามอยู่แล้วครับ มันได้เลือกมาทางนี่แหละพี่น้องก็เลยต้องใส่ครับ เบิดไว้ก็ดูซาดเอา มักในภาพในเสียงของมันนะครับมันหนุ่มมันเมืองยังไงมันก็เป็นตะเมืองนะพี่น้อง คันว่าโกโปโกเป ก็อยากได้อยู่ดอกพี่น้องเพียงก็บ่มีงบประมาณเนาะครับมันก็บ่ถึงสิได้หลายปานนั้นนะพี่น้องก็ อัพพอได้เมืองพอได้ ถ่ายไปหั่นล่ะครับ ตามที่เคยเฮ็ดมานะ มันบ่พอสิอันนี้ดอกพี่น้องมันบ่คือพวกนักร้องนักแสดงเขานะครับเพราะยังสิได้หลายปานนั้น พอได้ซื้อที่เอ็มร้อยกาแฟกินน้ำมาเฮ็ดงานนี่นะครับ ตอนนี้หนุ่มเบดแดงอัดขั้นแท้ขั้นสุดท้ายนะครับคือขั้นทั้งนี้นะครับผมแค่หน้าให้นี่จะเป็นส่งออกสามเหลี่ยมนะครับผมบ่เป็นสี่เหลี่ยม อัดแล้วเพิ่นก็รูปไปนำครับก็ลงมาเมืองหมองได้สูงได้ต่ำก็เคลียร์ใส่แล้วก็เก็บงานเลยนะครับบานนี้ อ่านค่าสูงต่ำแล้วก็ไล่ลง แต่ใช้เวลาบ่โดนนะพี่น้องมือหนึ่งเท่ากับบ่ให้รุดขั้นเบิดมือเท่าคำบ่ให้รุดมือละ5-6,000นะครับเดี๋ยวนี้มันบ่เต็มมือปานใดก็เลยขอเป็น4,500ครับผม นี่นะครับพี่น้องการเมืองหนางานกับการคาดินนะครับเมืองเป็นไรเมืองบ่ได้นะครับเมืองบ่เป็นคือกันครับเป็นไร นี่คันแท้ใหญ่สมใจครับ จังไดน้ำกะครั้งครับพี่น้องเพราะว่าขาดินลงหลายเติบครับแต่ก่อนมันโน่นแห้งนะครับ น้ำจะได้ก็ต้องทั่วให้หน้าครับมันให้บ่ใหญ่นะพี่น้องมันก็เมืองง่ายครับบัดนี้น้ำมามันก็ ทั่วนะครับมันให้หน้าบ่ใหญ่เนาะ ตอนนี้ก็เป็นม้วนข้างล่างครับเป็นคลองน้ำ เป็นคล้ายๆแบบห้องนะครับห้องน้ำลงมา ใหม่ก็ต่อใหม่เพื่อนครับเพิ่นสิจูดยามพุ่นนะครับยามไถน้ำหดพุ่นอะยามมันบ่แรงคักพุ่นนะครับฝนมาจักหน่อยซะก่อน จูดจะหนีบ่ได้แล้วครับไฟมันลาม เมื่อเช้านี่จูดไฟก็ลามมาหน้าเขาเจ้าครับไฟแต่ หมอดท่านครับนี่ครับซื้อนี่ ท่านแท้ก็ใหญ่สมใจครับผมท่วมหัวพุ่นนะครับ ตอนนี้ก็ได้แยกกันอยู่นะครับกับทีมงานก็ได้ แต่ต่างคนต่างเฮ็ดบ้านเจ้าของครับบ้านเพิ่นก็สิปลูกมันหลายเพิ่นก็ต้องเลือกทั้งบ้านเจ้าของไว้ก่อน ทั้งผมก็มีแน่นะครับเล็กๆน้อยๆเอาไปเรื่อยๆ ก็พอได้เฮ็ดนะครับ ยามแบบว่าทางใดเบิดก่อนก็ยังมาหากันนะครับผม นะครับห้องน้ำ ก็ห้องสีเดียวแล้วครับบ่น่าจะมีปัญหาอย่างไร เพราะว่าหน้าให้บ่ใหญ่นะพี่น้อง นะครับคันแท้เพิ่นโอ้งามหลายพี่น้องฝีมือของเขาอยู่ครับ แต่บ่ได้เก็บงานนะครับพี่น้องแค่รูปร่างเมืองนะครับว่ามันสูงมันต่ำใสซื่อ เขาถอยมาเขาก็รูปมานำครับมันไก่สิเป็นรูปเป็นร่างแน่ล่ะ โอ้กลัวหมดรูดครับพี่น้อง งอตามแนวเก่านะครับบ่ได้ว่าเขาบ่ได้ป่านใหม่นะครับ แนวเก่ามันเป็นหน้าให้หน่อยนะครับ เนื้อที่นี่เกือบไร่นี่ประมาณ หน้าตะกี้ประมาณ5-6 ไร่พุ่นนะครับให้หน่อยๆ เอาข่วยไถนะพี่น้องสมัยตะกี้ เจ้าของหน้ามาให้อัดดินแจหันให้นะครับแล้วสิได้บอกไอ้หนุ่มเวทแดง อัดขึ้นหันบ่ เดี๋ยวให้เธออะไรไปนี่ก่อน ห่อนไล่พี่น้องซองนี่ก็ได้ฝนก็บ่ตกจังแนวใดหรอกครับ งานเพิ่นก็มีหมองจิกๆจอกๆคือกันนะครับไอ้หนุ่มเม็ดแดงอะไรหมองละ4-5,000ก็ดีอย่างหนึงครับ ดีมองว่าเฮ็ดแล้วก็ได้เงินโหลดนะครับมันก็คันมีแนวนี่ดูๆก็ดีอยู่ครับ ไปมื้อหนึงมื้อหนึงก็ได้เงินมานำนะครับก็บ่ค่อยมีปัญหาหยังหลาย ถ้างานใหญ่ๆ2-3 หมื่นไปนี่มันก็แบบว่าลางเทื่อมันก็หลายให้เนาะพี่น้อง ก็ดีอยู่แล้วครับว่าจะมีให้เฮ็ด แต่ว่ามันก็บ่ได้เงินมานำนะครับ มันก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่นมันแล้ว3 มื้อ4 มื้อก็ว่ากันไปครับ ค่าดินคักเลยล่ะครับคันงานหลัก2-3 หมื่นไปนี่ ลางเทื่อก็ให้ใหญ่ก็เบิ่งยากครับ โต อาจารย์ใหญ่เพิ่นบ่ได้การอ่านดินอ่านเดินนี่โอ้อ่านเก่งครับผม แต่ผมก็บ่ปานเพิ่นหรอกครับ แต่ว่าก็เฮ็ดได้ก็แล้วซ่าแล้วไวก็ไปเรื่อยๆนะครับ บ่ได้ฟ้าวนะครับ ผมเพราะว่าเฮาเหมาแล้ว แม่นเฮาสิเฮ็ด5 มื้อ6 มื้อก็บ่ผิดนะครับ เพราะว่าเฮาเหมาแล้วนะครับ ในราคาเก่า แต่ว่าสิไปทางรูปบ่ก็เฮาก็ต้องเบิ่งนำนะครับ พี่น้อง เบิ่งว่าเฮา เคยเฮ็ดจักบาทจักบาทนะครับ ผมตามที่เฮ็ดมาเหลือหลายเหลือน้อย ต้องคำนวณเบิ่งครับถ้าราคาบ่ได้ก็บ่เฮ็ดนะครับ หนุ่มเม็ดแดงมาครับเดี๋ยวมาขับประจำนะพี่น้องยามเพิ่นเลิกงานเพิ่น บ่มีแนวเฮ็ดเพิ่นมาเล่นเพิ่นก็อยากขับนำ ก็ พอได้เพิ่นใส่เท่าละ100 200นะครับเทื่อก็ซื้อเหล้าซื้อเบียร์ซื้อกิน ก็บ่ได้ให้หลายนะครับ แล้วก็บ่ได้จ้างครับ เพราะว่า เจ้าของก็ขับเองอยู่ตลอดนะครับประจำ แต่ว่าก็ดีอยู่แล้วครับมาขับซอยก็พอได้แบ่งเบาภาระความเมื่อยลงนำ มันห่อนมันเอาหลายพี่น้องเลยเอ้า สุดจัดครับผม อ้าวคือสิได้เก็บงานแล้วนะครับเจ้าหน่อยนี่ เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับน่าจะหลังสงกรานต์หมดแล้วพี่น้องบ้านนี้ สงกรานต์นี่ก็สิได้ไปรับงานกองยาวให้เพิ่นซะก่อนนะครับ มันได้เอาเงินมัดจำเพิ่นมาแล้วก็ต้องแห่ให้เพิ่นครับกันร้อน งานละหมื่นกว่าบาทงานละ7-8 พัน เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ